สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเรามาส่งมอบสินค้านะครับลูกค้าไว้ใจกับทาง JS ของเรานะครับโดยสั่งลิฟต์ยกรถคานล่างนะครับแล้วก็มียกเกียร์กับ3ชั้นโล่งนะครับที่จังหวัดอยุธยากันนะครับผมบริษัทของเรานะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูลิฟต์คานล่างนะครับยกรถคานล่างนะครับรุ่น LSZ 600นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับลูกค้าสั่งมาติดที่บ้านนะครับบ้านลูกค้าเปิดกิจการนะครับเปิดอู่ซ่อมรถนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสเปคคร่าวๆก่อนนะครับของตัวนี้ก็คือลิฟต์ยกรถคานล่างตัวนี้นะครับจะรับน้ำหนักได้ 4.5 ตันครับความสูงของเสาจะอยู่ที่ 2.8 เมตรนะครับความกว้างของเสาด้านนอกนะครับ 3.3 เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของเสาด้านในนะครับจะอยู่ที่ 2.8 เมตรนะครับ แล้วก็ยกต่ำสุดนะครับ ยกต่ำสุดจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถไขได้นะครับเพื่อปรับระดับความสูง ต่ำได้นะครับ ต่ำสุดนะครับ 10 เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็มีอะแดปเตอร์ข้อต่อให้นะครับนี่นะครับมีอะแดปเตอร์ให้ 4 ตัวนะครับอยู่ทางด้านนี้อีก 2 ตัวนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ช่างมาอธิบายวิธีการใช้งาน นะครับผมว่าใช้ยังไงนะครับแล้วก็จะยกรถจริงๆให้ดูด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ เรามาทำความรู้จักกับลิฟต์ไอ้คร่าวๆก่อนว่าหน้าตาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับหน้าตาเป็นแบบนี้ที่เห็นที่น้องเขาพูดแล้วตัวนี้ความพิเศษคือเขาจะมีแขนที่เท่ากันเข้ากันครับคือประมาณว่าเอาหน้าเข้าก็ได้ หรือหลังเข้าก็ได้ครับประมาณนี้นี่ครับ เห็นไหมครับคือจะเอาหน้าเข้าก็ได้หลังเข้าก็ได้รุ่นนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ลูกค้าบางท่านที่ว่าหลังคาสูงไม่พอที่ว่าไหนอยากได้คันบนแต่หลังคาสูงไม่พอตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถเป็นคานล่างซึ่งความสูงก็อยู่ประมาณ2.80 เมตรแต่ลูกค้าบางท่านหลังคาสูง3.50 เมตรเงี้ยซึ่งไม่สามารถติดคันบนได้แต่เอาเป็นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกคือเป็นคานล่างได้ครับประมาณนี้
ก็คือเหมือนกันนะครับต่างที่การใช้งาน
ใช่ครับการใช้งานเหมือนกันครับแค่ต่างแค่ความสูงแล้วก็แตกต่างระหว่างชุดระบบตัวนี้แค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นคานบนจะอยู่ข้างชุดระบบอยู่ข้างบนแต่เป็นคานล่างคือชุดระบบเขาอยู่ข้างล่างแบบนี้คือเขาจะมีตัวครอบให้การรถเหยียบพวกสายพวกชุดสลิงพวกนี้ครับส่วนแขนก็จะรุ่นนี้เขาจะ แก้ไขมาให้ถ้ารุ่นเก่าอีกเจนเก่าจะเป็นแบบแขนสั้นแขนยาวคือจะบังคับเอาหน้าเข้าหรือหลังเข้าแต่รุ่นนี้เขาทำแขนมาให้เท่ากันครับเนี่ยแล้วก็ยืดได้เหมือนกันครับแบบนี้ สามารถจะเอาหน้าเข้าก็ได้หรือหลังเข้าก็ได้ประมาณว่าแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้า
สามารถยืดได้นะครับแขน
ครับแล้วตรงนี้จะมีเสริมยางนี้มาให้อีกอันหนึ่งกรณีที่ว่า บางทีว่าบางทียกไปแล้วเลยจุดยกตัวนี้สามารถรองรับได้ครับ ตัวนี้สามารถรองรับได้สำหรับตัวนี้ก็สามารถยกได้เหมือนกันครับที่ทางโรงงานทำแผ่นยางนี้มาให้
มียางรองให้ 2จุดนะครับ
ใช่ ตัวนี้ที่ว่ามุดเราใส่ใต้ท้องรถอ้าวเป็นอย่างนี้เลยจุดยกแต่มาอยู่ตรงนี้พอดีตรงนี้ก็สามารถยกได้เหมือนกันครับเพราะว่างานเขาลองมาให้ในกรณีที่ว่าเป็นพวกรถพวกสายเตี้ยอะไรพวกนี้ครับ ที่ตรงนี้มันอาจจะเข้าไม่ถึงเราสามารถใช้ตัวนี้รองรับแทนได้ในกรณีบางรุ่นนะครับ บางรุ่น
บางรุ่นนะครับไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ
แล้วก็แผ่นยางกันกระแทกประตูนี้ของเราก็เหมือนเดิมเหมือนกับคานบนเมื่อครั้งที่แล้วที่ว่าเราเคยแล้วสดไปจะเป็นแผ่นใหญ่เหมือนเดิม เหมือนกันครับ
กันประตูโดนนะครับ
ใช่ครับตัวนี้จะดีไซน์เป็นแผ่นใหญ่ขึ้น
เวลาเปิดมา
เราเคยเห็นลิฟต์ไปแล้วนู่นไปแล้วหลายๆอย่างแล้วตัวนี้มาข้อดีคือตัวนี้คือถึงเราจะเป็นขาฐานเล็กฐานตีลิฟต์เราเล็กก็จริงเราทำงานทำพุกมาให้เป็น6ตัวเพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีก
นะครับ 6 ตัว
เห็นไหมครับ 6ตัวครับ
ฝั่งนี้2ครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ 2แล้วก็ตรงนั้น 2ครับ
ใช่ครับ จะเป็นตัวนี้ถึงบางคนบางครั้งถ้าอุ้ยไม่ฐานเล็กจังถึงฐานที่เราเล็กแต่เราเพิ่มปริมาณพุกเข้าไปเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีก
ก็คือแข็งแรงเหมือนกันนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ ทีนี้การใช้งานก็คล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะลองเอารถมาขึ้นให้ดูเผื่อลูกค้าบางท่านว่ามันรถมันขึ้นได้อะไรยังไงอะไรไงเผื่อบางท่านที่ว่าสนใจที่อยากจะซื้อลิฟต์แต่กำลังศึกษาดูดูครับวิธีการยกเดี๋ยวผมจะลองเอารถมายกให้ดูครับ
ครับเดี๋ยวรอพี่ช่างนะครับถอยรถแป๊บเดียวครับเรามีระบบ safety นะครับเฟืองล็อกนะครับผม บริษัทของเรานะครับจำหน่ายลิฟต์คันล่างคันบนนะครับเครื่องถอดเครื่องถ่วงเครื่องตั้งศูนย์นะครับแล้วก็ลิฟต์กรรไกรอุปกรณ์เปิดอู่นะครับทุกชนิดเลยนะครับผม สวัสดีลูกค้านะครับที่เข้ามาด้วยนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของเรานะครับ
การที่รถเข้าก็คือเราแบ่ง center ให้รถอยู่กลางกึ่งกลางให้ได้มากที่สุดคือเอาง่ายคือให้มันเท่ากันครับถ้าเป็นไปได้ให้มันเท่ากันก็ดี
เพื่อความ balance นะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ
ก็ฝั่งนี้
ไอตัวแผ่นยางตัวนี้เวลาเราเปิดประตูเห็นไหมครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับเขาจะลองรับไว้คือประมาณว่าถ้าเกิดกรณีเกิดเอารถขึ้นที่จะใช้การมีการซ่อมคือประตู จะต้องเปิดมาโดนยางตัวนี้อยู่ที่ว่าแล้วแต่บางรุ่นบางทีอาจจะโดนช่วงนี้หรือช่วงนี้ก็คือขอให้เปิดมาแล้วโดนยางตัวนี้ครับ
ก็คือยังไงก็โดนยางนะครับ
ใช่ครับใช่
ไม่เป็นรอยแน่นอน
ใช่ครับคือลักษณะการคลิปง่ายๆคือประตู จะอยู่ประมาณเสานี่ครับประมาณเสาอาจจะล้ำหน้าล้ำหลังหรือตรงกลางแล้วแต่รถบางรุ่นแต่คือเรายึดเสาเป็นหลักครับเมื่อเปิดประตูมานะครับ เกิดประมาณนี้
โอเคอันนี้ความปลอดภัยจุดที่1นะครับ
ใช่ครับคือกรณีที่ว่าลูกค้าบางท่านแบบกำลังมองหาลิฟต์อะไรอยู่มันใช้งานยังไงเนี่ยตอนนี้ผมจะมาสาธิตแล้วก็การวิธีการขึ้นก็ เหมือนกับลิฟต์ทั่วๆไปคานบนข้างล่างเหมือนกันครับ
เปลี่ยนมุมให้ดูครับจะได้เห็นชัดๆแป๊บนึง
นี่ครับ นี่
นี่นะครับ
ประมาณนี้ครับ
หาจุดยกของตัวรถนะครับ
ใช่ครับแล้วแต่รถบางรุ่นแต่ตัวเลเวลตัวนี้คือมันจะเขาจะมีคานหน้า
ตัวนี้
เราก็เอาไว้หลังก็ได้ครับเห็นไหมครับ
นี่จุดยกของรีโวนะครับจุดยกของคันนี้นะครับเดี๋ยวให้อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับ ก็คือเราทำการยกก็จะเหมือนประมาณว่าให้แบบเป็นรูปตัว V ครับเพราะจุดแข็งเขาจะเป็นรูปตัว V นี่ครับ นี่ครับจุดแข็งเขาจะรูปตัว V แบบนี้ครับรูปตัว V แบบนี้ครับจุดแข็งเขา แต่แล้วก็
นี่นะครับ
ใส่ทั้งสองข้างเลยครับ
นี่นะครับมี2สีนะครับลิฟต์ตัวนี้มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับแต่วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินด้วยครับ
ทำให้เหมือนสองข้างเลย
แล้วนะครับ
สมมติเราได้ระยะเราต้องการทีนี้เราจะเป็นการกดขึ้นมาหน่อยนึงครับ กดขึ้นนิดนึงเพื่อเช็คความพร้อมอีกทีนึงว่ามันตรงไหมประมาณกดขึ้นมาครับ เรากดขึ้นมาระยะนี้แล้วก็มาเช็คดูทีว่าลูกยางมันได้ จุดได้ center ที่ว่าเรานี่ไหมถ้าไม่ได้แล้วก็อาจมีการขยับ หรืออะไรประมาณนี้ครับถ้าไม่ได้แล้วก็ถอยหลังมาหน่อยนึงเพราะบางทีแบบสายตาจากพื้นถึงตัวรถบางทีคนเราอาจมีการคลาดเคลื่อนได้ครับ
เดี๋ยวให้พี่ช่าง หาจุดยกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ยกรถให้ดูนะครับผม
แล้วเมื่อเราพร้อมแล้วเราทุกอย่างมันโอเคมาแล้วแล้วก็ กดปุ่มเขียวตัวนี้นะครับขึ้นได้เลย
นี่นะครับ อันนี้คือปุ่มขึ้นนะครับ
ใช่ครับตัวนี้คือปุ่มเขียวคือกดขึ้นครับ
เดี๋ยวคือปุ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็ส่วนคันโยกนี้จะเป็นคันโยกสีดำเป็นตัว คายน้ำมันหรือที่เขาเรียกว่าวาล์วตอนเอาลงหรือตอนอะไรประมาณนี้ยกเลยครับ แล้วกดขึ้นไปเลยกด ขึ้นไปเลยตามระยะที่เราต้องการที่เราจะทำงาน
มันจะมีเสียง ดีดล็อกด้วยนะครับนี่คือระบบ safety ของเรา
นี่คือเสียงของตีล็อกครับ
ครับมันจะดังนะครับเพราะว่า ลิฟต์ของเรานะครับมีระบบ safety โดยการเข้าล็อกนะครับ
นี่ครับ
ปลอดภัยแน่นอนครับ นี่ครับ ความเร็วการยกก็ประมาณนี้นะครับ ยกแบบขึ้นแบบ smooth smooth นะครับไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับ แล้วก็ยกตามการใช้งานของลูกค้านะครับว่าลูกค้า จะใช้งานแบบไหนนะครับ
สมมติเนี่ยเราพูดเราได้ระยะที่ต้องการตัวนี้ผมยกขึ้นล็อกสุดท้ายล็อกบนสุดเลยเสร็จแล้วเราก็มายกคนนี้ เพื่อให้เขาลงมานั่งล็อกครับเพื่อ safety อีกชั้นหนึ่ง
พอกดนะครับตัวลิฟต์จะลง
เนี่ยครับเนี่ยไม่ลงนะครับ
ก็คือนั่งล็อกแล้วนะครับ
ใช่ครับตัวนี้คือจะยกความสูงได้ที่190หรือเมตร90เนี่ย
ครับผม
อย่างผมนี่ก็สูงมาเมตร70กว่าก็จะอยู่ประมาณนี้แต่คือความสูงนี้เราไม่ตายตัวครับขึ้นอยู่กับสรีระช่างที่ทำงานใต้ท้องรถคือแล้วแต่สรีระของช่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เนี่ยก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นรูปตัว V แบบนี้นี่คือจุดแข็งเขาเห็นไหมครับ
สลักให้นะครับ
นี่ เฟืองล็อกตัวนี้ครับพอระบบขึ้นไปมันจะล็อกเองอัตโนมัติครับ หรือไม่ก็ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็มาขยับดูนิดนึงอย่างที่ผมทำกดขึ้นให้มันนิดนึงเมื่อกี้นี้ครับ ก็มาเช็คอีกที
นี่นะมันจะมีเขี้ยวล็อกไว้นะครับ
ใช่ครับ
แขนไม่หมุนแน่นอนนะครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดที่ว่าซื้อลิฟต์เราไปเราใช้คือพยายามให้ล็อกนะครับ ให้ล็อกแบบนี้อย่าแนะนำอย่าเอาล็อกนี้หมุนกลับนะครับเพื่อความสะดวกของท่านคือบางคนเอ้ยไม่เห็นต้องล็อกเลย มันเคยมีอุบัติเหตุมาแล้วครับแต่ไม่ใช่ของแบรนด์เรานะครับเป็นของแบรนด์อื่น ซึ่งเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครับคือให้เฟืองพยายามให้เขา safety ให้ระบบ มันเข้าทุกล็อกครับ
ให้ลูกค้าคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะ
ครับ นี่ครับการใช้งานก็จะประมาณนี้แหละครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวนี่ครับ
แข็งแรงแน่นอนนะครับนี่
นี่ครับ
เหล็กหนาๆนะครับเหล็กไม่บางนะครับตัวนี้
ใช่ครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ
นี่นะครับก็ลิฟต์ของเรานะครับเป็นแบบปลดล็อกสองข้างนะครับพี่ช่าง
ครับ ครับเนี่ยส่วนนี้เรานั่งล็อกมันจะดึงไม่ออกครับ
นี่
จะดึงไม่ออกจะดึงไม่ออกเพราะมันนั่งล็อกอยู่สมมติว่าถ้าลูกค้าที่จากการทำการซ่อมเสร็จแล้วที่จะเอาลิฟต์ลงเอารถลงเนี่ยก็กดขึ้นหน่อยครับเพื่อคลายล็อก เห็นไหมครับแล้วก็ดึงสลักนี้
อันนี้คือ
ดึงสองข้างเลยครับ
กดวิธีสลักล็อกของเรานะครับ
ทีนี้ครับ
นี่สองข้างนะครับ
ทีนี้ก็ แล้วก็มาค่อยๆกดคันโยกสีดำตัวนี้ครับ เห็นไหมครับพอเขาเริ่มไหลตัวมาแล้วก็ค่อยๆแบบกดเต็มแรงได้เลยครับก็จะประมาณนี้ การขึ้นการลงช้าลงเร็วเราสามารถปรับได้ครับขึ้นอยู่ว่าความพอใจของลูกค้าที่ว่าเดี๋ยวจะมีทีมช่างที่เขาติดตั้งให้เราก็สามารถบอกทีมช่างได้แบบนี้ช้าไปแบบนี้เร็วไปสามารถปรับได้ให้ทีมช่างเราปรับได้ครับ
ครับเลือกความเร็วได้นะครับ
ว่าคุณลูกค้าชอบความ การลงช้าประมาณไหนลงเร็วประมาณไหนสามารถบอกได้ครับ หรือถ้าช่างติดตั้งไปแล้วลูกค้ายังไม่พอใจคือนี่มาตรงนี้ครับนี่ มีจุดหนึ่งตรงนี้ครับ ถ้าเกิดแบบว่าช่างติดไปแล้วแหมนิ่งถอดนิดอีกนิดได้ไหมตรงนี้ครับคือคลายออกครับถ้าคลายออกจะยิ่งลงเร็วครับตัวนี้ ถ้าเราไขเข้าก็คือมันจะลงช้าถ้ายิ่งเราคลายออกก็ยิ่งจะยิ่งลงเร็ว อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเราช่างติดตั้งแล้วลูกค้าบางท่านอยากจะลงเร็วอีกสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นี่ครับจะประมาณนี้
แต่ก็อย่าใครจนใครเยอะมากเกินไป
ใช่ครับเอาพอประมาณถ้าเกิดว่ายิ่งมีรถหนักมันก็จะยิ่งลงเร็วกว่านี้ครับ
ทางที่ดีก็คุยกับทางทีมช่างเราดีกว่านะครับว่าอยากได้แบบไหนตอนติดตั้งนะครับ
ใช่ บอกว่าผมขอเร็วนิดหน่อยได้ไหมได้ครับเดี๋ยวทีมช่างเราจะทำการปรับให้อะไรให้ครับ ลิฟต์คานล่าง 4.5 ตันปลดล็อกสองข้าง
ลิฟต์คันล่างเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับก็คือส่วนมากจะเป็นพวก รถกระบะที่มีคอกนะครับ
มีคอกมีตู้ทึบอะไรประมาณนี้ครับที่ว่า
ใช่
ต้องการยกความสูงแต่ถ้าเป็นกรณีที่ว่าเป็นคานบนอาจจะหลังคาไอไปติดพวกระบบเซ็นเซอร์เขาได้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้ครับแล้วก็อีกอย่างในกรณีที่ว่าอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าที่หลังคาลูกค้าจะสูงไม่พอ
ก็คือหลังคามีความสูงจำกัดนะครับ
ใช่ครับ
คือถ้าสมมุติรถคอก สูงๆนะครับถ้าเกิดติดคันบนก็อาจจะติดคอกยกได้ไม่สูงพอ
ใช่ครับยกได้ไม่สูงเพราะคอกจะไปโดนเซ็นเซอร์ครับ
ใช่ครับ ก็เลย เลือกเป็นคานล่างนะครับ
นี่ครับ แล้วลองเดิมทีนี้เรื่องลิฟต์เราจบแล้วทีนี้เราจะมีอุปกรณ์เสริมมาซึ่งลูกค้าบางท่านอาจจะต้องมีการซื้อแยกอย่างที่เขาเรียกว่าแม่แรงยกเกียร์นี่ครับ นำเสนอนี่ครับ เห็นไหมครับตัวนี้
อันนี้นะครับลูกค้าซื้อแม่แรงยกเกียร์กับเราด้วยนะครับ
นี่ครับเนี่ยสามารถยกได้อะไรได้เห็นไหมครับตัวนี้
ยกเกียร์ของเรานะครับ1สูบครับรับน้ำหนักได้500กิโลนะครับหรือว่า
ครับ นี่ครับ นี่ครับ
0.5 ตัน ขออนุญาตใช้เท้านะครับ
ส่วนตัวนี้ก็เขาจะมีโซ่เอาไว้ล็อกให้ล็อกตอนที่เอาลูกเกียร์ลง มีโซ่ล็อกอะไรล็อกไว้กันร่วงกันหล่นตรงนี้ ถ้าก่อนลูกค้าทำงานเขาก็เราก็เข้ามาย้ำตอนทีนี่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ช่างยกให้ดูนะครับยกสูงสุดเลยนะครับพี่ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับวันนี้สินค้าที่เรามาส่งนะครับมี3ชั้นโล่งแท่นยกเกียร์แล้วก็ลิฟต์คานล่างนะครับเป็นสีน้ำเงินหมดเลย ก็จะออกประมาณนี้ครับสีน้ำเงิน แท่นยกเกียร์ของเรานะครับมี1สูบกับ2สูบนะครับ
ครับ
1สูบกับ2สูบต่างกันยังไงนะครับก็จะมี
ต่างกันยังไงก็คือ 2สูบจะขึ้นเร็วกว่าครับ2สูบจะขึ้นเร็วกว่าเพราะเป็นลูกสูบลูกสูบคู่แต่ถ้าสูบเดียวจะประมาณนี้ครับถ้าสูบเดียวถ้าเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ว่าขาอ่อนแรงตัวนี้เป็นช่วยออกกำลังกายขาครับอ๋อไม่ใช่ครับหยอกหยอก
ลูกสูบ
<laughs> นี่ครับเราใช้กำลังขา
ออกกำลังกายขา
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยวให้กล้องมาแพนดูครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็จะเอาโซ่นี้ล็อก คล้องล็อกไว้เวลาเราเอาเกียร์ลงนะครับ
อันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังเพราะลิฟต์เนี่ยผมยังไม่ได้ขึ้นล็อกสุดท้าย
อ๋อติด ครับก็คือสูงได้มากกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ
แต่เรายกรถประมาณนี้นะครับก็เลยยกได้แค่นี้
ใช่ครับ พอตัวนี้จะสูงอยู่ประมาณขึ้นได้อยู่ประมาณ180 170ถึง180เซนนะตัวนี้ครับนี่
ครับ
ก็จะประมาณนี้ อ้าวเดี๋ยวเมื่อมีแล้วใช่ไหมครับ มียกเกียร์แล้วแหมมันต้องมีถาดเครื่องมือครับชั้นเครื่องมือครับนี่ครับ วันนี้เราก็มานำเสนอครับวันนี้แหม
สามชั้นโล่งครับ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ชั้นมือเราแหมเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกแหมช่างมันขายของจังเลยแหม
นี่มีล้อให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีล้อมีที่เข็นมีที่จับนะครับแล้วก็มีที่
ครับ สีน้ำเงินสวยสดใสครับสีเข้ม
ใส่อุปกรณ์ให้ นะครับ
ก็จะประมาณนี้ครับ
มีสีแดงกับสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ
ครับ
สินค้าบริษัทเรานะครับมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับว่าลูกค้าชอบสีไหนนะครับ ก็ลองมาดูกันได้ครับมาเยี่ยมชมกันได้ครับหรือว่าจะดูในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ
หน้าตาจะประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ
โอเคครับวิธีการดูแลบำรุงรักษาตัวลิฟต์นะครับใช้ยังไงให้ถูกต้องและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ
ใช้ยังไงล่ะ step แรกคือตัวเล็บก็คือเป็นจระบีแต่ตัวนี้จระบีทางด้านทีมงานช่างเวลาช่างติดตั้งเขาจะมีการทาจระบีให้ท่านลูกค้าหนึ่งครั้งเห็นไหมครับเป็นจระบีก็คือในมุมเสาพวกนี้ครับเนี่ยเหลี่ยมเสาเพราะว่าในอกเสาเราจะมีเป็นซุปเปอร์ลีนที่คอยประคองวิ่งอยู่เราทาช่วยไม่ให้ซุปเปอร์ลีนมันสึกเร็วอะไรเร็วแล้วก็ช่วยในการขึ้นลงลื่นๆคล่องๆด้วยอะไรด้วยครับ แล้วก็ส่วนพวกลูกรอกหรือลูกกลิ้งพวกนี้แนะนำเป็นพวกจระบีสเปรย์ก็ได้ครับเพราะเราเอาจระบีป้ายอย่างเงี้ยมันเข้าไม่ถึงจระบีสเปรย์หรือไม่เป็นพวกโซแนกหรือ WC10 ก็ได้ช็อตฉีดครับข้างในเนี่ย
ครับผม
ฉีดได้แล้วเพราะข้างในอาจจะเป็นมันเป็นแกนเป็นลูกปืนพวกนี้แล้วข้างบนเนี่ยเหมือนกันครับ
ทาให้ครบ4มุมนะครับก็คือที่มีการเสียดสี
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ได้ตามต้องการ
ใช่ครับเห็นไหมครับเนี่ยมีซุปเปอร์ลีนขาวๆเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับสีมันจะมีสี่มุมเลยครับเป็นตัวช่วยประคองอก
อันนี้เป็น
ตัวนี้จะมีหมดบนล่างบนล่างด้านละ4ก็จะเป็น8ก้อนครับส่วนเฟืองนี้ก็ได้เหมือนกันครับเฟืองนี้เราก็ไปป้ายได้ครับเนี่ยเฟืองพวกเฟืองล็อกแขนตรงนี้ก็ใช้ป้ายได้เหมือนกันนะส่วนโซ่ทาได้ไหมได้ครับสลิงทาได้ไหมได้ครับ
ก็คือได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยแล้วก็ช่วยถนอมด้วยไม่ให้มันเกิดเป็นขี้สนิมขี้เกลืออะไรพวกนี้เพื่อบางที่ลูกค้ามาลิฟต์ของลูกค้าไปติดชายคานอาจมีหน้าฝนเป็นพวกละอองฝนสาดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดสนิมเกิดเป็นคราบขี้เกลือแล้วก็เป็นพวกสนิมกัดกร่อนตามมาประมาณนี้ทาได้หมดครับพวกนี้
แล้วก็ทาบ่อยได้ตามต้องการด้วย
เพราะว่า ท่านซื้อแล้วมันเป็นของท่านแล้วครับท่านก็ต้องดูแลรักษาครับ ต่อไปเรื่องในรถแล้วทีนี้มาเรื่องน้ำมันน้ำมันนี่ก็คือประมาณว่าสมมติว่าช่างติดตั้งไปแล้วอะไรไปแล้วก็คือมีการเปลี่ยนถ่ายไปแล้วครั้งแรกก็คือแนะนำว่าน้ำมันตัวนี้เป็นไฮดรอลิกเบอร์68ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับขอเป็นเบอร์68คือแนะนำให้เปลี่ยนปีละ1ครั้งก็ยังดีครับก็คือท่านที่ว่าบางอู่แบบโหรถลูกค้าเยอะมากถ้าท่านมีทุนสูงก็6เดือนครั้งก็ได้ครับแต่ของไงคือให้มันเปลี่ยนถ่ายสักปีละครั้งหรือถ้ามีทุนสูงก็6เดือนครั้งก็ได้ครับ
ก็คืออย่างน้อยปีละครั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
เต็มที่ก็6เดือนครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ครับก็คือเปลี่ยนถ่ายอ้าวช่างเปลี่ยนถ่ายตรงไหนแล้วครับคือถ่ายตรงนี้ครับเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหกเหลี่ยมตรงนี้เปิดตัวนี้ถ่ายตรงนี้แล้วก็เปิดฝาสีแดงตรงนี้ครับเติมตัวนี้จะเป็นตัวเติมตัวนี้จะเป็นตัวเติมครับเปิดมา ตัวนี้ก็จะพอใช้ประมาณ9 ถึง 10 ลิตรครับเขาจะมีขีดวัดไว้ให้เห็นไหมครับมีขีด ตรงนี้ไว้ให้เห็นไหมครับ ประมาณนี้ก็คือถ้าเกิดประมาณ9 ถึง 10 ลิตรก็อยู่ประมาณคอถังนี้ประมาณขอบป้ายแดงๆตัวนี้ครับโดยประมาณ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
โอ้
การดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีอย่างที่ผมบอกข้างต้นไปก็ประมาณนี้เลยครับโอเคเรียบร้อยตอนนี้ผมจะลดลงแล้วนะครับ
ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมและโปรโมชั่นใหม่ๆของทางเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทวนสเปคให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวลิฟต์หลักๆนะครับก็คือลิฟต์ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้ 4.5 ตันแล้วก็ความสูงของเสานะครับจะอยู่ที่ 2.8 เมตรยกสูงสุด 1.9 เมตรนะครับยกต่ำสุด 10 เซนนะครับผมความกว้างของเสาด้านในนะครับจะอยู่ที่2 เมตร 8นะครับความแรงของมอเตอร์จะอยู่ที่ 3 แรงนะครับหรือว่า 2.2 กิโลวัตต์มีไฟให้ลูกค้าเลือก 2 แบบก็คือไฟ 220 โวลต์กับไฟ 380 โวลต์นะครับก็คือไฟบ้านกับไฟโรงงานนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้เลยนะครับทางเรามีตัวเลือกให้นะครับผมมี 2 สีนะครับมีสีแดงกับสีน้ำเงิน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการส่งมอบสินค้าภายในวันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับที่อุดหนุนเราเสมอมานะครับผมวันนี้นะครับทางบริษัท JS ของเรานะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ